สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหาผ้าตัดชุดผ้าไทยสวยๆวันนี้คุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดผ้าไทยลายลิซ่าผ้าตัดชุดผ้าไทยลายลิซ่านะคะ วันนี้นะคะนุ่มขออนุญาตนะคะ match คู่กับผ้าพื้นนะคะ ที่เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอนะคะ สีม่วงดอกมะเขือสีม่วงดอกมะเขือนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเซตนี้ 1,290 บาท เซตนี้ 1,290 บาท คุณลูกค้าขารูปแบบของผ้าลายสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าคะซึ่งสามารถนะเราสามารถใส่ด้วยกันได้เลยคุณพี่จ๋าก็เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้แหละค่ะ แต่นะคะวันนี้ค่ะผ้านะคะที่เป็นผ้าสีพื้นเป็นผ้ารุ่นเดียวกันนะคะ เป็นสีชมพูบานเย็นผืนนี้จะเป็นสีม่วงดอกมะเขือนะคะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ ผ้าถุงสวยๆที่นุ่มสวมใส่อยู่ตอนนี้เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขาเห็นไหมคะ เราก็สามารถใส่ด้วยกันได้นะคะ เสื้อผ้าไหมกับผ้าถุงที่เป็นผ้าฝ้ายทอมือแบบนี้ เราก็สามารถนะคะ mix and match ใส่แบบนี้ได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ นี่เลยคุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะ1เซตแบบนี้ 1,290 บาท คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปแล้วคุณลูกค้าอย่าลืมเลือกนะ กระเป๋าสวยๆค่ะ กระเป๋าหนัง PU ค่ะนุ่มมีกระเป๋าหนัง PU สวยๆแถมให้คุณลูกค้าเอาไปใช้ฟรีด้วยนะ มีสีน้ำตาล สีดำแล้วก็สีขาวค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเซตหนึ่งแบบนี้ 1,290 บาท ผ้าตัดชุดผ้าไทยลายลิซ่าลายใหม่ ผ้าตัดชุดผ้าไทยลายลิซ่าลายใหม่ คุณลูกค้าสามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ผ้าสีพื้นจะเป็นสีม่วงดอกมะเขือนะ ผ้าสีพื้นนะคะ จะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอดอกมะเขือ คุณลูกค้าขาสวยจังเลย อันนี้ลายเกสรจ้ะพี่ ผืนนี้ลายเกสรค่ะ สวยคลาสสิกมากๆ ผืนนี้ลายเกสรสวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะนำไปตัดชุดไทยสวยๆได้เลยผ้าพื้นเราก็นำไปตัดเสื้อเนาะแล้วสำหรับผ้าลายแบบนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกตัดเป็นผ้าถุง เลือกตัดเป็นกระโปรงได้ตามใจชอบเลยคุณลูกค้าขาหรือว่าจะรับเป็นเซตนี้ดีคะเซตนี้นะคะจะเป็นลายดอกแก้วเซตนี้จะเป็นลายดอกแก้วค่ะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเองวันนี้ราคาเซตละ 1,290 บาท เซตละ 1,290 บาท ถ้าให้ทางร้านตัดเป็นชุดไทยเนาะเป็นเสื้อกับผ้าถุงอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเสื้อกับกระโปรงแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าราคาจะอยู่ที่ 2,500 บาทค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าตัดเป็นชุดเดรสให้หน่อย สวยๆเลยคุณลูกค้าขา 2,590 บาท คุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ เซตนี้ค่ะลายขอเซตนี้ลายขอสีม่วง ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถแจ้งกับแอดมินได้เลย รับเซตไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะจัดเซตให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าจะได้เข้าใจแล้วก็แบบว่าอ๋ออันนี้เรียกว่าลายขอลายเกสรลายดอกแก้วแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยนะผืนนี้จะเรียกว่าลายขอนะคะ คุณพี่จ๋าผืนนี้ลายขอนะคะ ผืนนี้จะเป็นลายดอกแก้วนะ ผืนนี้จะเป็นลายดอกแก้วค่ะ แล้วก็อีกผืนหนึ่งอันนี้สวย อันนี้ลาย